โอเค
สั่งปุ๊บกลับตามตัวอีกแล
โอเค โอเค้
ว
สวัสดีครับทุกคน
มาแล้ว
แน่นอนครับวันนี้เรากลับอยู่ในเกม Dead by Daylight เหมือนเดิมนะ หลังจากที่ห่างหายการลงคลิปไปนานแสนนาน มาแล้วด้วย
ไอ้มันเลอวะ
มาแล้ว มาแล้วตัวอะไรไม่รู้ เฮ้ย อยู่กับพี่
ปิงปองปะ
ตัวอะไรอ่ะ
เสียงเหมือนปิงปองเลย
ปิงป่องชาติ
เจอบ่อยมากนะช่วงนี้
ลูนจ้า
อยู่กับพี่นะจ๊ะ
แล้วใครลากมาแถวนี้วะ
ทำไมเมาส์มาหลุดเองวะ
ไม่เนิร์ฟสักทีไม่ดีขึ้นเลยตัวนี้ เล่นกันจังเลย
เนี่ยแล้วใครเอามา
หนึ่งแจ๊ะหนึ่งแจ๊ะหนึ่งแจ๊ะ
ลากใครแถวนี้เนี่ย
มัน
ปั่น
มันไม่มีมันไม่มีไม้เลยแถวนั้นนะพี่ต้องลากมา
บล็อกบล็อกบล็อกบังบล็อกพี่โป้ ให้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 
อ่าเขา
บล็อกทำไมบล็อกทำไม
เขา
เขาอยู่กับผมเนี่ย
ฮิวฮิวฮิว
จะบล็อกทำไมอะเขาอยู่กับผมเนี่ย
ไม่บล็อกพี่โป้ให้ให้ฆาตกรตีเออ
บอกบอกให้กันก่อนสี่ ว่าแล้ว
นั่นนั่นนั่น ปับ
หนึ่งเหมาะหนึ่ง
พี่ไม่คิดจะวนสักหนึ่งทีเลยพี่
ไม่วน
พี่ไม่วนนะพี่ที่จะวนสักหน่อยเลย
พี่หัวโคเขา
ไอ้เหี้ยทำไมต้องกลับมาหากูอีกแล้วมันเป็นอะไรกับกูอ้าวไม่เอาไม่เอาไม่
เขาไม่วนกันนะน้องปั่น
ไม่วนไม่วนไม่วน
เอาไม่เอา
นะ เขาไม่วนกันนะ
เฮ้ย
ลูนปะเนี่ยใช่ลูนปะเนี่ยฮัลโหล
รูนมีรูนมีรูน
ปังช่วยพี่ด้วยปัง
ได้ได้มีฉงนออกมาพี่
ไอ้เหี้ยล็อก
ใช่ใช่
มีฉงนมีฉงนมีฉงน
ล็อกล็อก เพียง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  น้องเอาดื้อเครื่องแล้วน้องโกรธน้องโกรธมาก
คือมาแล้ว
ปั่นปั่นปั่นอยู่ปั่นอยู่
ไอเราก็ดูแกะรูน
ไหนวะ
เฮ้ยมาแล้ว ใครพาเพื่อนมาด้วย ใคร
ไม่รู้
ปั่นผมหน่อย
พาเพื่อนมาใครพาเพื่อนมา
เอา
แล้วเนี่ยเป็นไงล่ะตอนโกนปั่นนะฮะ
เพื่อนมาเพื่อนมา
ตอนปั่นอยู่
มาแล้วมาแล้วเอ้ยโอ้ยเหี้ย
พี่โป้ นี่ไงนี่ไง
ไอ้บิว ไอ้บิวเอามันไปไหนแล้ววะ
น่าจะพี่บิว
นี่ไง
อ้าเก็บกู
เรียบร้อย ตลกไอ้บิว
ผมกาเนียนเลยไงพี่โป้วิ่งไปทางนู้นไงแม่งไม่ตามฮะตามรอยผม
เรียบร้อยน่าจะไปรูนนะ
รูนหายรูนหาย
ไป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 รูนไปรูนไปรูนไปรูน
เร็ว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 
ไปรูนไปรูน
เขาปารูนเขามารูนเขามารูน
ช่วยแล้วช่วยแล้วฮีนฮีน รักษาบาดแผลที่มันฝังลึกอยู่ในจิตใจ
คืบเร็วนะคืบเร็วนะ
สี่กดสามร้อยดิสามร้อยที่ไหนร้อยห้าสิบเอง
วนอยู่กับผม
ทำไมเสียงมันหลอนๆงู
จ่ายคนละครึ่งเหรอวะ
อยู่กับผมเลย
สามร้อยห้าสิบ เฮ้ยร้อยห้าสิบ ไม่เอาไม่เอาไม่มีซาวแล้วไม่เอาหาอยู่ปัดไป
อยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับผม
อ่า ไอ้แบงค์จุกฟรีบิวไม่สั่นไฟ
หรอ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมีคนลากมา
นี่ไง ลากใส่ตะพืชเลยไปละ
เข้ามาเข้ามาเข้ามามาเดี๋ยวพี่บังให้พี่บังให้เออไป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  พี่บังให้พี่บังให้ไปไปโดดโดดโดด สวยสวยโดนไปหนึ่งแจ๊ะกูไปแล้วนะบังแล้วไปแล้วนะ เอาเฮียทำไมเป็นกูอะตามกูเฉยเลย
เอ้า
เฉย
ผมพับไม้ฟรีเลย
ต้องตายยากแล้วจังหวะนี้
พี่บิวไม้ตรงนี้
อ่าโดนไปหนึ่งพันหนึ่งพันบ้านบ้านเล็กไปแล้วหมายบ้านเล็กไป
นะ
พี่รู้แล้วพี่ได้พี่เห็นคนพับไปแหละ
แล้ว <laughs>
อยู่ผม
<laughs>
อ๋อฉันหลบอยู่หลังเครื่องนี่ไง
ฮีนเขาหน่อยฮีนเขาหน่อย
เอาไปไหนอะ
เฮ้ยไม้แมทหมูไข่พับฮัลโหล <laughs>
<laughs>
อีกแม่งกดอีก
มาพอแล้วเก้าเก้าพอแล้วเก้าเก้าพอเก้าเก้าพอพี่พี่
ไม่เก้าเก้าต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ฮัลโหล
ปั่น
ไอ้มิวไอ้มิวไอ้มิว เรียบร้อย
แล้วอะไร
เยี่ยมมาบ้านเล็กก็เล่นแล้วใครพับหมดวะ
กู
พี่ โก้พี่โก้ครับไปแล้ว
ไปทืบเครื่องทืบเครื่องทืบเครื่อง
เราเล่นไหนแล้ว เขามีไอ้นี่เหรอเขามีปั่นสองคนเห็นออร่าปะวะ
เป็นไม่ได้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไปไหนเราไม่รู้อะ
เฮ้ย
ไปไหนเราไม่รู้
ไปคนเดียวก็เห็น
โคตรฮาเลยเมื่อกี้กำลังย่องกันอยู่ดีๆโผล่หัวมา
โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้หมายไปไหนอะ
อ่าเรียบร้อย
หมายออกแมปแล้ว
ใครเล่นเหรอ ผมยังไม่เล่นเลยสักอันเลยเนี่ย
บังตีโส
เหล่าตะกอ
ไม้โซนนั้น Piepo เล่นนะไม่ใช่ผมเล่นนะ
เอ้ยเขาเล่นไปเมไม้เดียวเองฮัลโหล
เฮ้ยบวกแดกแล้วมั้ง
เฮียมาหากู อยู่กับกูหาอยู่กับพี่
MELINA ช่วยหน่อย MELINA ช่วยหน่อยปั่น
กำลังวิ่งไปครับ
อยู่กับพี
ปั่นปั่น่ช่วยปั่น
อยู่ไหนวะ ไหนวะรีบเครื่อง
ไม่เคยมีใครน่ารัก
โอ้ยเชี่ยโดนตีกูโดนอีกโอ้โหมึงใจร้ายเกินไป
มาแล้ว
ไปไหนแล้วไม่รู้ไม่ได้ตามนะไม่ได้ตามพี่นะ
กราบเรียนท่านผู้เคารพรัก ตอนนี้บวกได้แดกไม้ไปหมดแล้ว
ไม่ได้ตามแล้ว
ตามนี่ไงอยู่กับนี่ไง
ไม่ได้ตามไม่ได้ตามแล้วหลุดไปแล้ว
ต้องอดทนให้เครื่องมันเสร็จเนี้ย
เนี่ย ไม้ไม่มีแล้ว
ไม่มีเลย
นะ
เฮ้ยแต่
ตอน
ครับ
มันสุ่มมาน้อยสุ่มมาน้อยจริงพี่เปไปไม้เดียวเองตรงนั้นน่ะ
แดงเหรอวะ
อุ้ยเชย
อุ้ยเบ็ดเมนนะ
ลงไปก่อน
มีคนกรีดกราดนะตัวเอง
เหลืออีกหนึ่งเครื่องนะเครื่องนี้เสร็จแล้ว
ดิวปั่นอยู่ไหนปั่นอยู่ไหนกัน
ตอนนี้ผมปั่นอยู่บ้านเลยจะเสร็จละ
โอเคโอเคโอเคพี่พี่วิ่งไปวิ่งไป
หาเครื่องใหม่ได้ไหม เสร็จแล้ว
เฮ้ยฮิวฮิวหน่อยฮิวหน่อยอีกนิดหนึ่งอีกจึงหนึ่งอีกจึงหนึ่ง
ถ้าใครเหลือไว้วะน่ะ
สวยสวย เฮ้ยมีคนโดนห้อยไปแล้ว
บาร์บีนะ โอ้โหหน้าบ้านใหญ่ก็กองฟางหน้าบ้านใหญ่ก็ไม่มี
ไอ้เฮียเจอกูอีกแล้วฮัลโหล โอ้โหนายโยกนายโยก
ไปเด้อ
โอเค นึกว่าจะไม่ทันซะแล้ว
อ้าวได้แล้ว
เจอพี่เจอพี่อยู่กับพี่
เออไปไหนก็มีแต่รอยไม้แตก
อยู่กับพี
ปว่กแดกไปแล้ว
หาพับอีกแล้ว
<laughs> ต้องพับต้องพับอย่างนี้ต้องเฮ้ยเอ้า
อ้าวนึกว่า อ้าวนึกว่าบอลรถถามหมดยังไม่หมด
เอาโหล อะไรกันครับเนี่ย
นึกว่าบอลรถถามยังไม่หมดก็เลยจะมาบอกให้หนึ่งดีอ่ะ
ครบไว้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 
ครบอยู่ครบอยู่ ปางปางเขาไม่หาปัง <coughs> เขาเปลี่ยนใจเขาไปหาพี่โป้แทนแล้วเขาเปลี่ยนใจแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวไม้นี้ก็มาลบไป้แล้วเหรอโอ้โหอุตส่าห์จะเล่นไม้นี้ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ มันไม่มีไม้แล้วปัง
หายแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
<laughs>
ต้องด่าพี่โป้นะ
โอ้แย่แล้วว่ะ โอ้แย่แล้วแย่แล้ว
พี่ไม่ได้ลบนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปัง
พี่อยู่ไหนพี่บิว
แกไปบ้านใหญ่
มาแล้ว
ไอ้เอ้ยไม้แดกปวกปวกแดกไม้แดกไปหมดแล้ว
เรามาพี่ก่อน
โบ๊ะไปหนึ่งทีโบ๊ะไปหนึ่งที
เออ เหี้ยไม้ไม่มีจริงไม่มี
ไม้แดกปวก
เอ้ย
จริงไอ้ชี้ไม่มีเลย
เอ้ยเหี้ยมันมันไม่สนใจเลยมันไม่สนใจเลย
ชิบหายแล้ว
มันเอากูแล้ว
ไปบล็อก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 ไป
ไม่มีแล้ว
ไอ้ไม้
บล็อกไปบล็อก
ปานออกปานออกไม่มีแล้ว
บล็อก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 เออเออโดน
เอ้ ย
ไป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 
แล้วโดนแล้วโดนแล้ว
ไอ้ไอ้
โอเคไหมโอเคแล้วนะ
มีคนโดนมีคนโดน
ไอ้เหี้ยแล้ววิ่งกันสี่ห้าคน
MELINA MELINA มา
ไอ้ปัง
ไอ้เนี่ย
บล็อกอะไรตรงนี้เนี่ย
วิ่งกันสี่ห้าคนไม่ใช่
เออ ลงไม้มาแล้วลงไม้มาแล้วอ่า
ไอ้เหี้ยแล้วเครื่องอยู่ไหนเนี่ยกูเจอเครื่องแล้ว เจอเครื่องแล้ว
วับ
ไอ้เหี้ยวุ่นวายที่อ้าว
อ่าลาก่อน
เหี้ยไม้หมดแมปไอ้สัตว์เนื้ออะไรวะเนี่ย
อุ้ยเนยคอลิงเนยคอลิงเนยคอลิง
เฮ้ยยังไงวะน่ะ
ได้ยินเสียงหรือเปล่า
ชิบหายแล้วเอาไงวะเนี่ยฝัง
แป๊บนึงพี่
น่าจะได้ยินเสียงนะ
โอ้โหไอ้เหี้ยฝากลูกเมียปะเนี่ยโหล
บางพี่ยังไม่ได้โคบเลยพี่จะบอกให้
พี่ปั่นพี่ปั่นพี่ปั่นห้าสิบแล้วห้าสิบแล้ว
ไม่เป็นไรพี่ไปเลย
เออคือ
อันโนพี่ ผมบอกได้ผมบอกบอกบอกได้ทีหนึ่งอะ
ลอยไปแล้วลอยไปแล้ว
จุดจบสายวน
ไปพี่ไป เคี้ยว
ไหนบอกบล็อก
วนไม่ว่า
ไม้หมดไอ้สัตว์
ไงวะ
วนไม่ว่าไม้ข้าไปไหน
เอาพี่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 ต้องมาตรงนี้ดิไปไหนอะตรงนี้มัน เดี๋ยวนะ
พี่ปั่นพี่ปั่น
ไอ้เคี้ยวไม้ตรงนี้ก็ไปแล้วเหรอ
มันไม่มีแล้วตรงนั้นนะ พี่ลง
เอ้ย
ไอ้
ไปห้า
โอ้
เหี้ยเหลือ
ไม้
เอาจริงนะเว้ยมึง
อะไรเนี่ย
เอง
พี่เดี๋ยวพี่ลงคลิปย้อนหลังเอ็มไปดูได้เลยพี่เล่นอยู่สองสามไม้เอง
ผมยังไม่ได้ตายเลย
ผมเล่น
ชิบหายแล้วพี่มันเอาเร็วมันเอา หมดหนทางพี่หมดหมดหนทางจริง
พี่ปั่นพี่ปั่นจะเสร็จแล้ว
ไอ้เหี้ยไม้ไม่มี
พี่โป้มาดึงน้องก่อน
เร็วเร็วไป หนึ่งสองพี่ว่าผมพี่หายแล้ว
พี่พี่ช่วยได้พี่ช่วยได้พี่ช่วยได้
โนวันปะเนี่ย โอเคไม่ให้โนวันแต่ก็มาทำอะไรไม่ได้แล้วไม่มีไม้แล้วอะ
พี่โป้เลยไปช่วยน้องเลยพี่เดี๋ยวผมเปิด
เปิดตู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 
เปิด
เปิดตู้ก่อนเปิดตู้ก่อนเดี๋ยวผมลากออกมาให้
โอเคโอเคพี่พี่พี่ยังมีอีกก๊อกหนึ่งพี่อยู่มีอีกก๊อกหนึ่งปังอยู่ไหนปังอยู่ไหน
พี่กูจะร้องไห้ ผมไม่มีแล้วผมอยู่วันเล็ก
วิ่งมาหลังบ้านใหญ่ได้ป่ะ
โอ้โหไม้มันเล็กก็เล่นไปแล้วไอ้เหี้ย
พี่โป้ฮิวก่อนก็ได้นะฝั่งมันเฟสแรก
<laughs>
ใช่ผมเป็นแรกพี่เป็นแรก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่พี่มีพี่มีของพี่มีของดีพี่มีของดี พี่มีของดี น่าจะไปหา น่าจะไปหาแบงค์นะคิดว่า พี่ต้องเปิดประตูก่อนใช่ป่ะหรือยังไง
มาแล้วของดีอะ
ช่วยเลยอะ
มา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 หาผม
ไปพี่ไปดูเลย
ไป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  เฮ้ย แบงค์ทันปะน่ะ
เปิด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 
โอ้โหแบงค์ไม่ทัน
ได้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 
แทงหลังไม่แทงหลัง
ได้เร็ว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 
เปิดเปิดยูเปิดยูเปิดยู
เดี๋ยวพี่เร็วเร็วไม่มีไม้แล้ว
เดี๋ยวห้าสิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ห้า
ไม่มีไม้แล้วเร็ว
เร็วเร็ว
สิบหกสิบหกสิบปังเจ็ดสิบ
เขาปิ๊ง เขาปิ๊งไปแล้วเขาปิ๊งป๊อกไปแล้ว
เร็วผมดูอยู่ผมดูอยู่
ปังมาแล้วปัง
ดูอยู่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 
ไอ้ปังมันมาแล้ว
มาแล้วพี่เร็ว
พี่มาแล้ว ชี้นิ้วชี้ไม้ชี้นิ้วชี้ไม้
โคตรทรหดเลยแต่อะไรวะเนี่ยบอกเลย
ระวังมันวอล์กขึ้นมานั่นไง
อ่าบอกแล้วมีของดีไปดิฮ่า
ตั้งชื่อคลิปว่าจูกไม่ว่าแต่ไม้ข้าไปไหน
อ๋อมันเห็นออร่า บอกเห็นออร่าโถ่เราคิดว่าจะ
อ๋อมีโอ้โหมันเอา add-on จัดเต็มมาเลยคนไทยด้วยคนไทยด้วย
ไปดูพี่ผมไม่ได้แตะไม้เลย
อ่านแล้วก็พับไปเฉย
ไอ้เหี้ยสั่นกลัวจัด
เองค่ะ
โอเคครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมมาตั้งแต่ต้นคลิปเลยผมก็ไม่ได้ลงคลิปตั้งหลายวันนะครับก็กลัวเพื่อนๆจะคิดถึงกันนะครับโอเคเอาความสนุกสนานที่ฮาไปอีกคลิปหนึ่งแล้วกันครับเจอกันใหม่นะครับคราวหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับไปก่อนครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย